เอา RP ไปแลกไอ้นี่ป่าวะอ้วน
ไม่เกี่ยวพี่
ไม่เกี่ยว
ไอ้ตัวเดินเดินอ่ะ
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวพี่
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
โอ้โหเมืองนี้กูตายแน่เลยเมืองน้ำอีกแล้ว
เมืองไหน
พี่อ้ำเป็นไงจรวดผมเท่ป่ะ
โอ้เอาอีกแล้วงานโชว์จรวดก็มา
อะไรวะ ตำรวจอะไรวะ
เขามีจรวดขี่กัน เรามันต๊อกต่อยไม่มีจรวดขี่
พูดไปเลย
พอดีเงินเหลือๆใช่ไหมพี่ตาเงินเหลือๆนะ
อ่า
ซื้อจรวดมาขี่เล่น
ไม่
ช่วยกันขิง
ไม่มีเหลือ
<laughs> ซื้อจรวดมาขี่เล่น
นี่
คือ ช่วยกันขิงอะว่างั้น
ทุกวันนี้กินไก่ยังไม่กล้าส่งเลยอ่ะ
นี่
ไม่กล้าส่งรูปไปให้ดูแล้วเดี๋ยวหาว่าขิงกัน
อืม ไม่ต่างหรอกส่งไม่ส่งก็ไม่ต่างกันหรอกแต่เก็บรูปไว้ให้ดู ตกผมก็กลายร่างอะเด็
เป็นอะไร
อังกอร์ดิ ก็ผมใส่ชุดเสือหมอบแมวเศร้าอยู่นะ
อังกอร์เฉย
ผมนะ
อังกอร์ก็มา
เรื่องคำรามเนี่ย
ไม่มีรถมา
รถผ่านแล้วรถผ่านแล้ว
อย่ามาลงนะอย่ามาลงนะ
อ๋อ
ข้ามฝั่งมาแล้วนะ
ไปไหนแล้ว
ต้นไม้บังมองไม่เห็นเลยพี่
เดี๋ยวมันก็มารับเราตรงโขดหินน่ะไม่ห่วงหรอกมันมารับเราแน่
เฮ้ย ยางมันแตกแน่พี่ยางมันแตกแน่เพราะว่ามันขับมาตามเส้นถนน
ใช่ใช่ ผมว่าเราวางกับดักไว้
จะดักหรือว่าจะไป
ยังพี่เราวงก่อน
เฮ้ยเฮ้ยพี่มันจอดอยู่นี่ อยู่นี่
Watch out!
เฮ้ยช่วยเอกก่อน กี่ตัวเอกกี่ตัวมั้งหน่อย
ไม่พี่ ผมเห็นมัน อยู่แค่ตัวเดียวตรงนี้
Marked a location.
ชาร์จเลยพี่ ชาร์จเลยชาร์จเลย เอารถชาร์จเลย
พี่เต๋า ผมปาระเบิดไป
หืม
พี่
พี่
ขึ้นมาขึ้นมา
ยิงไปแล้วนะ พี่ยิงมันน็อกไปแล้วยิงนะตายไปเลยตายเลยนะ
ตายเลยปะล่ะ
ไม่พี่ผมได้คิวเพราะว่ามันน็อกไง
แล้วมันมาคนเดียวเหรอ
ตัวเดียว มันน่าจะอยู่
Watch out!
ข้างบนอีกนะเพราะว่าผมเห็นมันอยู่ตัวคนเดียวอะ ผมยิงแล้วมันน็อกอะ
ไปขึ้นรถไปดีกว่า
เออ
ใครยืนค้างวะอ้วน
มาแล้วมาแล้วเมียผมโทรมาดิเดี๋ยวจบเกมนี้ขอเวลาแป๊บนึง
เฮ้ยโทษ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 
เอ้าใครลงวะ
กดผิดกดโทษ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  กดผิดกดผิด
เดี๋ยวจบเกมนี้ขอเวลาแป๊บนึงนะทุกคน
โอเค
ดูเรื่อง
โอเค เฮ้ยมีรอยตีนอยู่ใต้
เฮ้ย
ไม่มีรอยตีนว่ะ
สะพาน
มีคนอยู่ข้างล่างข้าง
ใต้สะพาน
เออ
ล่างเนี่ยข้างล่างเนี่ยใต้พานเนี่ย
จอด
เอาดิ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะ
โอ้โหโอ้โหเจ็บเฮ้ยพี่
ลงไหน
Marked a location.
เอารถต้องใช้รถต้องใช้รถ
เดี๋ยวผมล็อกให้พี่สองคนชาร์จ
วิ่ง ล็อกไปล็อกไป พี่เต๋าผมขับเอง
โอเค
ยังไม่เห็นนะไม่รู้แอบตรงไหน นะ
แบบนี้
Marked a location.
แต่ล็อกอยู่แถวหินอยู่อะ
สวย สวยครับ นอกอยู่ใช่ไหมพี่มันน็อกอยู่หรือเปล่า
คูณ 8คูณ8คูณ8
มันน็อกหรือตายเลย
คูณ8
มีสไนป่ะ
มีเก็บเสียง AR
มีสไนไหม
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้ใจเย็นใจเย็น สไนไม่มีสไนไม่มี
โอเคงั้นขับรถมาช่างมัน
ผม
มีกระสุนแดงไหม
ปืนที่
ทิ้งคูณ 8
พี่ฝาก
ดิดยิบ
เก็บเสียง
เก็บให้หน่อย
หาย
AR
ฝากเก็บกระสุนแดงหน่อยดิ
อะไรนะ
เต๋า
โอเคโอเค ทิ้งอะไรดีวะเนี่ย
มันตายเลยปะพี่มันตายเลยปะ
ไป ตายเลยครับตายเลย
ตายเลยตายเลย
โอเคตายเลยก็
เฮ้ย
เฮ้ยมันคาน
กระสุนแดงคือกระสุน
ผมซ้ำ
มันคาน
AK ใช่ป่ะ
มันคลาย
มันคานมันคานมันไม่ตายเลย
อ๋อ
กระสุนแดงคือกระสุน AK ใช่ป่ะ
กระสุนแดงกระสุนอันนี้
ไม่กระสุนเหลืองเอเค
เอก
กระสุนแดงคือกระสุนอูซี่อ่ะอูซี่
กระสุนแดงปืนกลเล็ก
เดี๋ยว
อ้าวไม่ได้เก็บมาผมเก็บกระสุนเหลืองมา
เอก
ไม่เป็นไรพี่ผมได้เอเคก็ได้
ไม่เดี๋ยวเอกค่อย เดี๋ยวเอกมาแบ่งกับพี่เดี๋ยวเอกมาแบ่งกับพี่
ไอ้บ้านนี้มีคนแน่เลยมีรถจอด
บ้านนี้มีบ้านนี้มีแน่มีแน่
เมื่อกี้ ไปละผม ระเบิดหยอดไปแล้ว
มีปักกี้จอดอยู่ว่ะ
มียังไงก็มีคน
ไอ้ผมเฟี้ยงระเบิดนะ
บางทีมันไม่ได้อยู่ในบ้านนะพี่ระวัง ขอบบ้าน แต่ยังไงผมก็
เข้าพร้อมกัน
ขึ้นชาร์จเดี๋ยว ผมขึ้นชาร์จนะ
พี่ตาม
เอกเบอร์อะไรเบอร์หนึ่งเหรอ
ใช่ระวังห้องเล็ก ไม่มี ดาดฟ้าดาดฟ้าระวังนะขึ้นยัง
ไม่มี
อ่ะ
ดาดฟ้าไม่มี
พี่ตามเอกอยู่อะ
โอ้คุณสี่
พี่ตามหลวงพ่ออะ
คนละบ้านกัน
ไม่มีพี่
อยู่ข้างบนดิ
ไม่มีไม่มี
ข้างบนไม่มีนะ
วงบีบแล้วไปเข้าวง
สามชั้นดูยังพี่บ้านสามชั้น
ดูแล้วดูแล้ว
นู่นเมื่อกี้มันมีเสียงปืนยิงมาจากแถวนู้น
Marked a location.
ไปเถอะไปเข้าวงเข้าวงเข้าวง
จะขึ้นรถจะวิ่งหรือจะเดิน
เข้าวงเข้าวงพี่ขับรถดิ
ขบวนขึ้นมา
เล่นปาระเบิดเอส <laughs> ปากันทั้งสี่คนเลย ผมมีสโมกอยู่5ลูกอะตอนนี้
ผมมีเจ็ดโมมีเจ็ด
จะเอามุมนี้ก่อนเปล่า
ไปหน้าก่อนนะพี่กลัวหลังเข้าที่ไหนเลย
หลังก็มีแน่แหละเพราะว่าเมื่อกี้มันยิงกันอยู่เอ้ย
ไปข้างหน้ามีรถจอดอยู่
ตรงนู้นจอดเลยพี่ พี่อามจอด
พี่แอมจอดกันดิพี่แอม
นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นข้างหน้าเรา นู่นไงนู่นไงโอ้ยถ้าใครมีตะโขบรู้
บ้านหน้านี้ไม่มีใช่ไหม
Marked a location.
เรื่องเลยนู่น
ตรงไหนอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้โหพี่เล่นเอาซะเปิดมันเลย อ๋อ โอ้โห ดีจัด
หลังมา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 
Marked a location.
หลังมาหลังมา ปักกี้ปักกี้ปักกี้หลัง
ไอ้เฮียตรงนี้ไม่ดีแล้วว่ะ
แตก หลังบ้านนะ
เราโล่งว่ะเล่นในบ้านดีกว่า
ขึ้นรถปะ เดี๋ยวจะขึ้นจะเข้าบ้านเหินก่อนไอ้บ้านตรงนู้นก่อน
ไม่รู้อะพี่ผมมาก่อนแล้วผมมาบ้านนี้ละ
อ้วนไปอ้วน
เฮ้ยเฮ้ยพี่หน้าเรามีบ้าน
Watch out!
บ้านนี้หน้าเรา มี
Watch out!
ตรงผมมีสไน SKS นะ
มี AKS เหรอ
ผมไม่มีกระสุนแล้ว ผมไม่มีกระสุนแล้ว
เอาลูก
กระสุนอะไรพี่
อะไรเอาลูกอะไร
ไม่ใช่พี่ผมมีอยู่แต่มันเป็นแค่
บ้านนี้มีคน
ปืน M16
Watch out!
ระวังนะพี่เราอยู่ท่ามกลางวง
เล่ นเราเล่นก่อนดีกว่าค่อยว่ากัน
เนี่ยตรงพี่เนี่ยตรงพี่เนี่ยสูงสูงสูงอยู่แล้วก็
มันเอา
รถมาแล้ว
มีเนิน
รถมาแล้วพี่เอารถมา
แมวดำมาแมวดำ มาตุยหลังหน่อย
โอ้โห ผมพลาดว่ะพี่
เฮ้ย
Marked a location.
พี่เต๋าระวังทางนู้นระวังทางนู้น
Marked a location.
ระวังทางนู้นทางนู้น มีคนส่องอยู่
เฮ้ยผมน็อกมันได้ผมระเบิดไฟน็อกมันได้
สวยสวย
พี่ผมเจอสองคนเลยว่ะ
ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งยิง
เอ กมันอยู่ในบ้านเอก
อู้สามคนเลย
ระวังเอระวัง
ผมพลาดว่ะพี่ผมพลาดว่ะผมน็อกมัน ทันทีไม่ได้
อยู่บ้านไหนวะมันอยู่ ตรงไหน
หน้าผม
บ้านนี้ ชั้นล่าง
Marked an open door.
ชั้นสองชั้นสอง
Watch out!
กูน็อกได้กูน็อกได้ตัวหนึ่งกูน็อกได้ตัวหนึ่งกูน็อกได้ตัวหนึ่งระเบิด
สวย ล็อกหน่อยล็อกหน่อยล็อกหน่อย
น็อกได้ตัวหนึ่ง บ้านอะกูระเบิดน็อกได้ตัวหนึ่ง
ชาร์จเอง
ใช่พี่
ผมชาร์จให้ผมชาร์จเอง
มันเจ็บมันเจ็บมันมีสามตัวนะพี่เดี๋ยวผมขึ้น รอผมก่อน
เฮ้ยเอ้ยแม่งดัก
โอ้โหพี่
สามสามพี่สามพี่สาม
Marked a location.
โอ้โหเจ็บหนักผมโดนยูซี่ลวด
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ในห้องน้ำพี่
Watch out!
กูปาระเบิดลงมาข้างล่าง
ห้องน้ำ ห้องน้ำ
Watch out! Watch out!
ห้องน้ำห้องน้ำ
Defend the mark.
สวยพี่ชาร์จ
ซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลย
พี่ชาร์จหน่อยพี่ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
นี่ชุบอยู่ชุบ
ออก
ไหนอะ
อยู่ชุบอยู่
จากห้องน้ำคนหนึ่งออกจากห้องน้ำคนหนึ่งพี่
ไอ้อ้วนอยู่ไหน
ออกจากห้องน้ำคนหนึ่ง
ก็ บังออกไม่ได้
เออเออ
ชุบชุบชุบ
ข้างบนข้างบนข้างบนพี่อ้ำ
อ้วนอยู่ไหน
กูโดดข้างล่างมันโดดลงมาเนี่ย
เฮ้ยช่วยพี่อ้ำก่อน
โอ้โห
สวยแล้วสวยแล้ว
เสร็จแล้วพี่เสร็จแล้ว
โอ้
มันใกล้จังเลย
ย ไม่ได้ยินด้วยแหละไม่ได้ยินเสียงเท้าโทรศัพท์ ใส่ซองเขาฝากใส่ซองเขาพรุ่งนี้ต้องไปงาน
แล้วแม่ให้ยืนทำไมผมก็งงว่ะ
ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนออกตัวให้ยืมไอคิวหรือไอบอยไอบอยไม่ได้หรอกต้องน่าจะไอคิว
น่าใจคิ้วแหละ
ไอ้มึงยืมมึงก็ต้องรับผิดชอบไอ้ชิบหายว่ามึงเป็นคนออกตัว
อ๋อไอเอ็มว่าไง
เดี๋ยวมันก็บ่นอยู่นะ กูก็ปวดกระบาล
ใครเจอกล่องเครื่องมือแพทย์บอกดิฉันด้วยนะ
เจอบอทอีกแล้ว
โอเค
I got supplies. Marked a
เอาดิ
อย่าซิกแซกดิ
location.
ใช่ไหมใช่กล่องนี้ไหม
ดวงยังถูกกับบอท
ใช่กล่องนี้ไหมจ๊ะ
โอเคพี่อ่านเดี๋ยวผมไปเก็บเดี๋ยวผมไปเก็บ
อ้าว เดี๋ยวพี่เก็บไว้ให้ก่อน
โอเคขอบคุณมาก ไอ้บอทอะของใครอะ เก็บระเบิดได้บ้างเด้อ เผื่อเราต้องชาร์จบ้าน
เฮ้ยเจอบอทอีกแล้ว
อะไรครับเนี่ย
เฮ้ยหรือว่าคนว่าทำไมมันวิ่งซิกแซกอ่ะ
Watch out!
ไหนอะ
อ่ะ
โอ้ชุดเดียวตายเลย
โคตรดุ
เวลานอนสเปรย์แล้วมันจะนิ่งมากเฮ้ยลองนอนสเปรย์ดูก็ได้ เฮ้ย
แต่ได้ยินเสียงเหมือนใครโดดวะ
ประตูห้องเล็กเปิดแล้ว
โอ้โห เลือดลด
มีรอยบอทอะ
เผื่อมีแม็กเอ้ยมีคนฆ่ากันตาย โอ้ย scope 6บานเลย
นะ
นี่ก็ scope 6 อันนึง
I got supplies.
ไหน
ใครเอา scope 6มาเอาที่ผมนะอันนึงนะผมมีอันนึงนะ
แล้วอีกอันหนึงอยู่นะ
ตัว mark ไง
อื
ผมเก็บมาแล้ว
ม
โอเคถ้างั้นพี่เอานี้ไป เอานี้ไป
แจ๋ว
ไซเบอร์รีวิงได้ปะวะ
ได้อยู่แต่ไม่โดน
ถ้าเล่น UMP มันใส่ได้อยู่อะ scope 6อะ
ขอลองยิงหน่อยนะ โอ้โหย ขึ้นตรงฟ้าเลย
โคตรซิ่ง ถือว่าถึงที่ มีรถมา มีรถมาทางผม
อยู่ไหน
สองคันนะมันกำลังจะวิ่งผ่านสะพานนะ
มองอยู่มองอยู่ อุ้ยเฮียล่วงเลยสัตว์ยืนรออยู่
โอ้เชิงมันดีว่ะ
มันขึ้นมาเอากูแล้วกูโง่เองอ่ะ กูยืนรอมัน
โอ้โหไม่น่าวิ่งชาร์จเลย ไอเป็ดไอเป็ดไอขี้ยเชิงดีใช่ไหม
ไอ้เฮียเราไปยืนรอมัน
ผมยิงไปหลายเม็ดด้วยไอเป็ดอะเข้าหัวไปอีกหนึ่งเม็ดแม่งไม่ร่วง
ของพี่อะไปเสกไปยืนยิงรอมันเรากะว่าลงง่ายแม่งยิงน็อกเลย แล้วพี่มีคูณหกมันก็ได้คูณหกไปแล้วแหละ
เฮ้ยพี่ขวามือตรงรถ
นี่ไง
อุ้ย ไอ้เหี้ยนัดเดียว ไอ้หวันเลยไอ้สัตว์
ไอ้เป็ดไอ้สัตว์